สวัสดีพี่น้องป้องปาย โอ้โห นี่พามาชม วาสนาตอนเขาบานนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ กลิ่นหอมมาก ดูสิ นี่คือบานแล้วนะคะ และบานแล้วนี่จ้า พี่น้องจ้า ไม้ประดับไม้มงคลค่ะ ดูบานสิสวยจังเลยอะ วันนี้ได้มาเจอตอนบานนะคะทุกคน เนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่ต้นที่เก่าแก่นะคะ ต้นหลายปีนะ ต้นหลายปีนะคะ เขาถึงออกดอกนะคะ ต้นสูงใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยมากทุกคนดู สวยมากนี่ พามาชมตอนเขาบานค่ะ นี่ พี่น้องจ๋า ดอกวาสนานะคะ ดอกวาสนาออกดอกหน้าหนาวเหมือนกันนะคะ ทุกคน จะออกดอกหน้าหนาวนี่พวงหนึ่งนะ พวงหนึ่งจะยาวขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน เขาจะเป็นพวงยาวๆแบบนี้นะคะ ป๊าด เพิ่งเห็นครั้งแรกที่เขาบาน หอม หอมมาก กลิ่นหอมมากนะทุกคน เป็นไม้ที่น่าปลูกนะ ส่วนมากเขาจะใช้แบบนี้นะ เขาจะไปชำเอานะทุกคนนะ ตัดไปชำไปชำได้เลยนะคะ ดู สวยมากทุกคน พามาชมค่ะ โอ้ยหอมมากทุกคนจ้ะ หอมมาก นี่ พามาชมใกล้ๆเลยทุกพี่น้องจ๋าดู ใกล้มากใกล้มากนี่ นี่ต้นของเขาจะอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ต้นเก่าแก่หลายปีนะคะ ทุกคนค่ะ นี่พวงดู ต้นสูงหน่อยให้ดู ต้นเขาสูงมาก จ้ะ แต่เขาออกดอกสองช่อเองนะคะ ทุกคน สูง 2-3 เมตร 4 เมตรเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องดูแมลงมาตอม เขามีความหอม จ้ะ สวยมากทุกคน ได้ชมตอนบานนะคะ ได้ชมตอนบานค่ะ ดู โอ้ย ชื่นใจ มีวาสนา เป็นวาสนา เป็นไม้ที่มีชื่อนะคะ ไม้ประดับไม้มงคลมีความเชื่อเนาะ ส่วนบุคคลนะคะ มีความเชื่อนะ ปลูกดอกวาสนานะคะ นี่ โอ้ย ชื่นใจมากเลย หอมมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่อีกช่อหนึ่งแต่ยังไม่บานนะอันนี้นะ นี่จ้า มาดูใกล้ๆแล้ว ให้ดูแบบ เรียวๆเลยทุกคนให้ดูแบบเรียวๆเลย เสียงจะเบาทำไมเนี่ย <laughs> สวยมากดู ให้ดูแบบเรียวๆเลยจ้า นี่ เป็นไง สวย สวยหอม
ไปเอาของคุณตาอีกอยู่บ่ เออเพิ่นถามหาอยู่เอามาแล้วมาเนาะ
โอเคไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ